สวัสดีครับ บันทึกณวันอังคารที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นะครับกราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาว่ากันเฉพาะ เขี่ยกองประคองชีพนะครับ ผมขึ้นไตเติ้ลให้ดูนะครับ เป็นรูปพระปรางสามยอดนะครับ ปราสาทขอมโบราณ ซึ่งแสดงอารยธรรม นะครับ ในการก่อสร้างปราสาทหินที่มีความสมบูรณ์ นะครับ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองในดินแดน ฝั่ง ตะวันออก นะครับ ของเมืองละโวนะครับ ในดินแดนสุวรรณภูมิ นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ปรากฏเป็นหลักฐานทางโบราณคดีก็คือ พระกาฬนะครับ ซึ่งเป็นเทวรูปนะครับ เป็นเทวรูปหินนะครับ หินแกะสลักโบราณนะครับ ที่นำมาประดิษฐ์ประสานนะครับเขาเรียกกันว่าศาลสูงนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองลพบุรีนะครับ ใกล้กับ สถานีรถไฟ จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็เนื่องจากที่ผมเคยเกริ่นนำไปแล้วนะครับ เคยบอกกล่าวเล่าถึงที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องในการนะครับในการ ไปร่วมกิจกรรมการประกวดพระเครื่องนะครับณโรงเรียนพิบูล วิทยาลัย นะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 25 วันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมานะครับ ก็ชมบรรยากาศนะครับ ซึ่งวันนั้นผมไปเป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ก็ดูออกคนจะหลงเหลงหน่อย เพราะเนื่องจากวันเสาร์นี่คนแน่นตึม นะครับ คนแน่นตึมแล้วพอเขา นะครับ ต้องเรียกบอกว่าขายกันได้เป็นล่ำเป็นสันเป็นกอบเป็นกำนะฮะ ก็คงจะเหลือไว้แต่บางร้านพอบางร้านเขาขายได้ของหมดนะครับ ของอาจจะหมดไม่มีของก็จะต้อง นะครับ ไปหมุนเวียนหาของมาลงร้านกันใหม่นะครับ ก็เลยทำให้ดูเบาบาง นะครับ เราก็ไปเขี่ยกองประคองชีพกันมานะครับ ดูซิว่าเราจะได้อะไรกันมามั่งนะครับ องค์ละ20 บาทนะครับ ก็ตามสไตล์นะครับ ตามอัธยาศัยนิสัยคนชอบคุยชอบเขี่ยชอบหาของแปลกของหลง นะครับ ของดีราคาถูกนะครับ นะครับพระแท้ไม่รู้ที่พระดีไม่รู้วัดประมาณนี้นะครับ ก็ต้องคาดเดาแล้วก็เดาสุ่มนะฮะ ก็บางท่านก็อาจจะได้นะครับ ที่เด็ดที่จริงไปนะครับแต่สำหรับผมก็ ประมาณนี้นะครับเขี่ยกองประคองชีพได้มา6เหรียญ นะครับก็ต่อรองกันมาได้6เหรียญ100นะครับก็น่ารักราคาน่ารักนะครับ เราจะได้เป็นอะไรมามั่งนะครับ นะครับ ได้เป็นเหรียญพระพุทธนะครับเป็นพิมพ์พระพุทธเจ้ากับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับเหรียญเนี้ยนะครับ จัดสร้างโดย หลวงพ่อพระมหาวิบูลย์พุทธญาโนวัดโพธิคุณนะครับหรือวัดห้วยเตย นะครับตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ถือว่าสองเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญกระสาบนะครับแต่เหรียญเนี่ยมีขนาดไม่ใหญ่นะครับขนาดเล็กขนาด ไล่เลี่ยกับเหรียญกระสาบเหรียญบาทเราเนี่ยนะครับเหรียญบาทเหรียญกระสาบที่เราใช้หมุนเวียนกัน อยู่ในณปัจจุบันนะฮะ ก็เลยทำให้ ผู้คนมองข้ามกันไปแต่ฝีมือผมซื้อที่งานพระพุทธศิลป์ นะครับเป็นฝีมือของกองกระสาบนะครับจริงๆแล้วราคาจริงๆแล้วก็อยู่ในหลักร้อยต้นๆนั่นแหละครับ ไม่ได้แพงมากนะครับพระหลักร้อยซื้อได้ในราคาหลักสิบก็โอเคนะฮะ ก็ยังพอได้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันมานะครับเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือกันมานะครับนำมาให้เล่นได้นะครับ วัดโพธิคุณเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวัดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ เชิงชมธรรมชาติการเดินป่าการจัดกิจกรรมฉันทนาการทางด้านพระพุทธศาสนานะฮะถือว่าเป็นวัดที่มีความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ มีมูลค่านะครับต้องบอกว่ามีมูลค่าในการสร้างนะครับนับเป็นร้อยล้าน นะครับ นะฮะดังนั้นเรื่องราวของพ่อพระมหาวิบูลย์เนี่ย พุทธญาโนเนี่ยนะฮะก็ลองเสริมหาดูเพราะถือว่าองค์ท่านเนี่ยนะฮะ ก็ได้เป็นพระกิจคณาจารย์นะครับเป็นพระกิจคณาจารย์ด้วยนะครับเป็นพระปริยธรรมนะครับเป็นพระมหาปริยธรรมนะครับ ที่มีศรัทธาผู้ชนนับถือเป็นอย่างยิ่งนะครับ และท่านถือว่าเป็นองค์ปฐมเจ้าอาวาสนะครับที่ปกครองวัดโพธิคุณเป็นองค์แรกนะครับ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจที่ผมซื้อนะครับที่ไปเขี่ยกองประคองชีพออกมาก็เพราะ นะครับเหรียญนี้มีคุณค่าทางพระพุทธศิลป์นะครับและเป็นงานของ กองสลาบ นะฮะกองกระสาบ นะครับก็ไม่ใช่ว่าเหรียญที่จะออกกองกระสาบจะเป็นเหรียญที่ออกกันโดยพร่ำเพรื่อออกกันโดยง่ายนะครับด้านหลังนะฮะ นะครับก็จะปรากฏสัญลักษณ์นะครับ เขาเรียกว่าเครื่องในราชพิธีเครื่องทองน้อยนะครับเครื่องทองน้อยหรือเครื่องอัฐบริขารเครื่องบูชา นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมมีขนาดเล็กกระทัดรัดน่ารักนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่จัดสร้างกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 พุทธศักราช 2532 นะครับก็ถือว่าเหรียญมีอายุนะครับ30 กว่าปี นะครับ เอาแค่30 กว่าปีเนี่ยเทียบกับเงิน20 บาทเนี่ยนะฮะคุ้มค่ากันแหละ ถ้ากับปีละไม่ถึงบาทนะครับ ก็ผ่านไป1เหรียญนะครับคราวนี้เป็นภาพ อันนี้เป็นเหรียญขวัญถุง นะครับ เขี่ยกองออกมาได้2เหรียญคู่กันนะฮะแต่คนละสำนักนะครับมาถ่ายรูปคู่กันอย่างนั้นนะครับ เหรียญองค์ที่อยู่ ซ้ายมือผมหรือขวามือของท่านนะฮะ นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้เป็นเหรียญที่อยู่ทางซ้ายมือนะฮะเป็นเหรียญหลวงปู่คำแสน นะครับ หลวงปู่คำแสนอินทจักโกนะครับหลวงปู่คำแสนหรือที่มีสนัก นะครับสมณชั้นยศนะครับ พระครูสุคันธศิลป์นะครับวัดสวนดอก ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ถือว่าเป็น พระเถรานุเถระ นะครับที่ได้รับความเคารพยกย่องนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับติดในลำดับพระเกจิคณาจารย์ล้านนาเมืองเหนือนะครับที่ นะครับมีชื่อเสียงเป็นที่ทราบกันดีนะฮะแต่ในสำหรับ ส่วนกลางนะครับส่วนกลางก็ยังอาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันเท่าไหร่นะครับ เหรียญเนี่ยน่าจะเป็นเหรียญ รุ่นสุดท้ายได้แล้วมั้งนะฮะเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่อยู่ติดกันเนี่ยนะฮะข้างขวานั้นก็เหรียญหลวงพ่อชม นะครับหลวงพ่อชมกัสสโปวัดเขาดินนะครับ <coughs> หลวงพ่อชม <coughs> นะครับ หรือสมณะชั้นยศพระครู อุทุม พลาไสยนะครับ พระครูอุทุมพลาไสยนะครับ วัดวรนายกรังสรรค์เจติ บรรพตารามนะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่าวัดเขาดินนะครับวัดเขาดินนะครับ พระเกจิคณาจารย์นะครับ สาย วัดพญาต กับ สายวัดประดู่ นะครับหรือ จะควบรวมเอากับสายวัดสแกก็ได้นะครับเพราะท่านเป็นสาธรรมิกนะครับ นับจะเป็นพระภิกษุสงฆ์นะฮะ ที่บวชมาศึกษามารุ่นราวคราวเดียวกันกับหลวงปู่ดูพรหมปัญโยวัดสแกนะฮะเพราะท่านก็บวชที่วัดสแกนะครับเรื่องราวของท่านนะครับเรื่องราวของท่าน นะครับคงจะต้องหยิบฉวยกันมากล่าวถึงกับเหรียญรุ่นหนึ่ง นะครับเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อชมกัสสโปเนี่ยหรือที่เขาเรียกกันเหรียญนั่งปืน นะครับ เหรียญนั่งปืนเดี๋ยวผมเคยเขียนเอาไว้แล้วเรื่องตัวนี้นะฮะผมเคยมีข้อมูลเก่าอยู่นะครับเหรียญรุ่นแรกนะเหรียญนั่งปืนเนี่ยจัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2517 นะครับ17นะฮะแล้วก็มีการแจกอยู่2วาระเดี๋ยวเราต้องไปคุยกันตรงนั้นนะก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์สายเหนียวนะครับสายเหนียวที่มีประสบการณ์นะครับวัตถุมงคลนะครับของท่านจัดสร้างไม่มากนะครับเท่าที่พบพานประสบพบเห็นก็คือมีเหรียญรุ่นหนึ่งรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ แล้วก็ผ้าเนื้อผงปิดตานะครับผ้าเนื้อผงปิดตาทรงน้ำเต้านะฮะหรือทรงองค์พระเนี่ยนะฮะ นะครับซึ่ง ถือว่า หายากนะในปัจจุบันนี้หายากแล้วก็ไม่ได้พบเห็นจะเจอกันได้บ่อยครั้งนะฮะแล้วเหรียญที่ผมไปเขี่ยกองมาครองชีพออกมาได้เนี่ยเป็นเหรียญขนถุงนะครับ นะฮะก็เลยหยิบยกขึ้นมานำเสนอชมกันข้างหลัง นะครับชมกันข้างหลังนะครับ ก็ถือว่า เป็นของดีของเก่านะครับ อย่างของเหรียญหลวงปู่คำแสนเนี่ยนะคุณหลวงปู่คำแสนอินทจักโกเนี่ยนะบางทีเขาเรียกหลวงปู่คำแสนใหญ่ นะครับเขามีคำแสนเล็กด้วยนะครับอยู่อีกสำนักหนึ่งอีกวัดหนึ่งนะฮะก็อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะถ้า น่าจะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าท่านเสียในปีพุทธศักราช 2529 หรือ 19 นะพุทธศักราช 2519 นะครับ เหรียญนี้ก็สร้างก่อนที่ท่านจะมรณภาพในวันที่ 24 พฤษภาคมนะฮะถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะครับ24 พฤษภาคมพุทธศักราช 2519 นะครับก็มีอายุ 88 เข้า 89 ยังไม่เต็ม 89 แต่เหรียญเนี่ยจะบอกอายุไว้ล่วงหน้าก็คือเหรียญอายุ 89 ปีนะครับ พอมันถึงเหรียญหลวงพ่อชมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายาก คนไม่ค่อยรู้จักกันนะครับก็ถือว่า พอคนไม่รู้จักกันของไม่มีหมุนเวียนไม่ได้รับความนิยมก็เลยกลายเป็นของดีราคาถูกนะครับก็ถ้าจะเจอนะครับก็เก็บนะครับเก็บเอาไว้ แลกเปลี่ยนก็ได้เพราะเรามูลค่าตัวนี้ยังไม่แพงนะครับก็ ถ้าดูจริงๆแล้วอยู่หลักร้อยต้นๆนะร้อยบาทร้อยกว่าบาทไม่เกิน200นะครับราคาประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าสัมผัสจับต้องได้นะครับไม่หนักทุนไม่หนักทุน ขออนุญาตเปลี่ยนภาพครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับถือว่าเขายกย่องให้เป็นสายอจินไตยนะครับ สายอจินไตยแห่งเมืองมุกดาหารก็ว่ากันอย่างนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่คำน้อยจิตตคุตโตนะครับ พระสายอจินไตยกล่าวกันว่าท่านมีอายุถึง238 ปีโอ้โห นะครับเพราะว่าจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็บอกว่าตอนนี้ฉันเด็กๆก็เห็นท่านมาเงี้ย ก็เป็นอย่างนี้ก็เจอหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยฉันเป็นเด็กๆจนตอนนี้ฉันอายุ90แล้ว ก็ท่านก็ยังอยู่อย่างนี้ นะครับ ก็ นะครับ ตามประวัติเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ นะก็ฟังหูไว้หูนะฮะ แต่เขาเชื่อถือกันมาว่าจริงๆเพราะว่าท่านเคยเล่า เรื่องนะครับเล่าเรื่อง ตอนที่กรุงศรีอยุธยาแตกให้บรรดาลูกศิษย์ฟังด้วย นะครับ เล่าเรื่องของหลวงปู่ทวดด้วยนะครับว่าเคยพบพันกับหลวงปู่ทวดมานะฮะก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะครับก็ผมก็ฟังปากต่อปากมาอีกทีหนึ่งในสมัยนั้น นะครับสมัยที่ครูบาอาจารย์ผมเนี่ยอาจารย์ละวิเลิศนานาวงศ์นะฮะขอเอ่ยนามนะฮะ นะครับไปจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับไปจัดสร้างเหรียญหลายๆรุ่น นะครับไปจัดสร้างพระปิตายันยุ่งนะฮะองค์น้อยๆองค์จ้อยๆนะฮะ นะครับถวายหลวงปู่ คำน้อยนะครับนะฮะจิตตคุตโตที่ นะครับวัดภูกำพร้านะครับวัดภูกำพร้าบ้านมะนาวหวาน นะครับอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์สายอจินไตยนะครับก็ว่ากันอย่างนั้นว่าชีวิตท่าน นะครับมีความพิสดารเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเสมานะครับเสมาหลังช้างสามเศียร ต้องบอกอย่างนี้ นะครับด้านหลังเป็นหลังเป็นช้างสามเศียรนะครับ ก็คนในส่วนกลางก็ไม่ค่อยรู้จักกันนะฮะแล้วก็ปิดเหรียญเนื้อโรงงาน ต้องบอกอย่างนี้เป็นเนื้อโรงงานไม่ทราบรายละเอียดในการจัดสร้างเหมือนกันนะฮะแต่น่าจะเป็นทางลูกศิษย์จัดสร้างหรือทางวัดจัดสร้างนะฮะเหรียญก็เลยออกมาเป็นอย่างที่บอกที่เราบอกเนี่ยขัดความสวยงามขัดความมิติขัดความคมลึกนะครับแต่ก็เล่นหากันอยู่ในราคา 200-300 บาท นะครับไม่น่าจะเกิน400 บาท นะครับก็ถือว่าเป็นของดีราคาถูกนะครับที่ยังสัมผัสจับต้องได้นะครับ ดังนั้นเรื่องราวรายละเอียดเนี้ยวันนี้ฟังผมแล้วก็ย้อนกลับไปดูเขาก็มีกลุ่มเฟซอยู่ นะครับมีกลุ่มเฟซของหลวงปู่คำน้อยเนี่ยนะหรือหลวงปู่น้อย นะครับก็แล้วแต่ที่เขาจะ เรียกหากัน นะครับก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ของเมืองมุกดาหารนะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาพครับ หลวงพ่อเอียงนะครับหลวงพ่อเอียงประภัสโลนะครับหรือสมณศักดิ์ชั้นยศนะครับ พระครูวิบูลย์ ธรรมกิจนะครับพระเกจิอาจารย์ในพื้นที่นะฮะท่านอยู่วัดไร่หลักทอง นะครับตำบลหลักทอง อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ พระเกจิคณาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่ยังไม่มีชื่อเสียงหรอกครับยังไม่ได้รับความนิยมนะครับ แต่ผมเห็นเหรียญเนี่ยมีอายุนะครับต้องบอกอย่างนี้เหรียญเนี่ยมีอายุ พอสมควรนะครับแล้วก็ผมก็ซื้อเดาสุ่มมางั้นนะว่าเหรียญเนี่ยนะครับ นะน่าจะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง เนื่องจากนะครับปีพ.ศ. พุทธศักราช 2520 แล้วเหรียญออกตอนอายุ 60 ปี นะครับก็เดาสุ่มว่าน่าจะประมาณว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งเพราะครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์สมัยก่อนเนี่ย ถ้าไม่อายุไม่ถึง 60 ไม่ถึง 5 รอบมักจะไม่สร้างเหรียญนะครับจะสร้างอย่างอื่นออกมานะครับ ก็ ประมาณว่าถ้าไม่เก่งจริงถ้าไม่ขลังจริงถ้าไม่พรรษาดีจริงๆเนี่ย นะฮะ ก็จะไม่สร้างเหรียญออกมาแต่สิ่งสำคัญที่ผมหยิบฉวยเหรียญนี้ขึ้นมาก็เพราะ นี่ครับ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังถือว่า นะครับ มีความตั้งศึกษาเรียนรู้ก็คือเรื่องอักขระนะครับพระอักขระเลขยันต์นะครับ ก็ยังไม่มีเวลาถอดเหมือนกันนะครับเพราะก็เพิ่งได้มาไม่กี่วันนี้เองนะครับก็เลยยังไม่มีเวลามานั่งถอดพระอักขระ นะครับก็เอามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนก่อน นะครับก็จะต้องจริงๆเราจะต้องมาถอดดูเรื่องพระอักขระคาถาใช้อะไร นะครับผมก็ยังไม่ได้ถอดก็ยังไม่ได้เจาะเหมือนกันนะครับก็เห็นตัวอะนะครับตัวอะนะครับแล้วก็ขึ้นอุณหลมชักหาง นะครับก็สายนี้นะครับ เป็นสายเหนียวต้องบอกอย่างนี้พอเห็นยันตัวนี้นะฮะยันอะเนี่ยนะครับ แต่ส่วนสำหรับพระขลาดที่ล้อมรอบผมก็ยังไม่ได้ถอดต้องเรียนให้ทราบตามตรงนะครับ ก็เดี๋ยวคงมีเวลานะครับเอาจับเหรียญไปถ่ายสตูก่อน นะครับแล้วก็อาจจะมาถอดดูนะฮะดูศาสตร์สายวิชาในสายเมืองชลบุรี นะครับเมืองชลบุรีเมืองระยองเมืองจันทบุรีเมืองตราดเนี่ยนะ พระคาถาจะไม่ค่อยหนีกันนะครับก็เราก็อาจจะสืบค้นหามาได้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในพระเกจิที่เป็นศิษย์สายของหลวงพ่ออีนะครับหลวงพ่ออีพุทธสโล วัดสัตหีบก็ได้อันนี้ผมคาดเดาเอานะครับเพราะว่าสายพนัสนิคมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าฝั่งภูเขานะครับฝั่งภูเขาฝั่งพื้นที่ไร่นะครับฝั่งไม่ได้ติดชายทะเลนะครับไม่ติดชายทะเล นะครับเพราะว่า อำเภอพนัสนิคมเนี่ยเขาก็จะมาติดกับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะฉะเชิงเทราเขาก็จะมาติดพวก ฝั่งอำเภอบ่อพลอยอะไรพวกเนี้ยนะฮะพันทอง นะครับพันทองต้องเรียกอย่างนี้พันทองบ่อทองเขามีอำเภอบ่อทองนะครับมาติดทางด้านฝั่งภูเขานะครับอำเภอบ่อทองนะครับ อำเภอพันทองอำเภอบ่อทองแล้วก็มา ออกเขาชะเมานะครับออกเขาชะเมาของจังหวัดระยองได้ออกอำเภอวังจันทร์ได้ฮะของจังหวัดระยองนะครับแล้วก็มาออก อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา นะครับอำเภอเมืองฉะเชิงเทราออกบางค้านะครับ ก็เชื่อมต่อกับสระแก้วด้วยนะครับสามารถออกจังหวัดสระแก้วได้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ถนนเขาตัดต่อกันหมดแล้วนะครับเชื่อมต่อกันหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ6เหรียญร้อยนะครับเหรียญเดียว20 บาท6เหรียญร้อยนะครับ ก็จะได้องค์ความรู้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ไปงานเดียวคุ้มค่า สายตาผมไม่ค่อยดีนะเลยก็ถ่ายรูปไม่ค่อยตรงนะตอนนี้ นะครับเริ่มตาไม่ดีนะครับกะระยะไม่ค่อยถูก นะครับก็ให้ดูศึกษาเป็นพื้นฐาน นะครับ แต่ผมชอบ เหรียญพระพุทธมากกว่านะกับพระพุทธรังสีเนี่ยนะฮะ ผมชอบเหรียญนี้เหรียญพระพุทธรังสีเนี่ยนะครับก็เป็นคล้ายๆเป็น พระประธานในโบสถ์ของวัดโพธิคุณนะครับ ก็ นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วครั้งคราวหน้านะครับครั้งคราวหน้าเราจะมา หยิบยกเรื่องราวอะไรขึ้นมานำเสนอนะฮะมาสลับสับเปลี่ยนมาหมุนเวียน นะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจก็ให้ได้ติดตามกัน นะครับให้ได้ติดตามกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ